สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชม เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้นะครับรุ่น Everest Sport Special Edition ครับชื่อของเขาอาจจะยาวหน่อย แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถรุ่นพิเศษนะครับมีทำออกมาเพียง สอง สีเท่านั้นนะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับสองสีเท่านั้นนะครับมีการตกแต่งนะครับที่แตกต่างจาก Everest Sport ทั่วไปนะครับก็จะมีล้อแม็กนะครับที่เป็นลายใหม่แล้วก็จะมีการ wrap หลังคานะครับคุณภาพจากโรงงานมาให้เลยนะครับคันนี้อันมีการตกแต่งนะครับชุดหน้า Raptor เนาะนานๆเราจะเจอทีว่า Everest ใส่ชุดแต่งที่เป็นของ Raptor นะครับเดี๋ยวเรามารับชมคันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับ Everest Sport Special Edition เนี่ยราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้อันก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งมาให้นะครับหรือลูกค้าเลือกเป็นแบบชุดแต่งจัดเต็มรอบคันแบบนี้อันก็มีให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับเราใส่ชุดหน้าอย่างที่อันบอกนะครับเป็นชุดหน้าของตัว Raptor นะครับเรามีถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับที่เป็นกระจังหน้าที่เป็นรูปโลโก้ของ Ford นะใส่กระจังหน้าที่มาพร้อมกับตัวอักษรคำว่า F O R D นะครับแบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวอักษร Ford นะครับทำสีดำด้านนะครับนี่ครับด้านบนเพิ่มความหล่อนะครับด้วยไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งแบบสีขาวนะครับตัวนี้กระจังหน้าเขาก็เรียกว่าแบบเป็นตัวทรงยอดนิยมเลยสำหรับชุดหน้า Raptor นะครับจุดต่อมาเลยนะครับสำหรับตรงกันชนของเขานะครับตัวนี้เราต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกนะเพื่อใส่กันชนหน้าของตัว Raptor นะครับทำสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับมีห่วงลากจูงมาให้สองตำแหน่งนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับอ่านะครับไฟตัดหมอกนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ครับตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะด้านหน้านะครับก็ยังอยู่ให้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นอ่า Everest Sport ที่เป็น Special Edition นะครับเราก็จะได้เทคโนโลยีของรุ่นท็อปเข้ามาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับ Adaptive Cruise Control หรือรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าพร้อมระบบ Stop and Go ให้ด้วยนะครับตัวนี้ฝากระโปรงเขานะครับมีติดอะคริลิกคำว่า Everest มาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ให้เลยนะครับอ่านะครับชุดหน้าตรงนี้ก็เป็นชุดด้านหน้าของเรานะครับเดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับคิ้วล้อนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อนะครับทรง Raptor นะครับล้อแม็กคันนี้ต้องบอกก่อนเลยเดิมๆจากโรงงานนะได้ล้อแม็กที่เป็นเหมือนกับรุ่น Ranger Stormtrak นะครับตัวนี้เป็นล้อนะครับอัลลอยสีดำนะครับขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับแต่หนึ่งช่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะทำขีบเป็นแบบสีแดงแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวยางล็อตปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็เป็นยาง Goodyear นะครับสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับตัวนี้เป็นยาง เอช ที นะครับช่วงล่างของเขานะครับตัวนี้ก็มี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรวมถึงลอมป้องกันการพลิกคว่ำมาให้นะครับมาพร้อมกับจานที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับดิสเบรกนะครับที่มีครีบระบายความร้อนมาให้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับนะครับตัวครีบระบายความร้อนด้านข้างมีมาให้ตัวกระจกครอบกระจกเป็นแบบสีดำเงาแบบนี้ให้เลยนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านหน้านะครับด้านข้างไฟส่องสว่างที่ที่พื้นมีมาให้นะครับ blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับมีมาให้นะครับ แล้วก็คันนี้ที่อย่างที่อันบอกไปนะครับตัว Special Edition นะครับก็จะมีการ wrap หลังคานะครับตัวนี้เลยนะครับอ่าเนี่ยครับแบบนี้ให้เลยนะครับส่วนราวหลังคาเขานะครับเป็นแบบสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับตัว wrap สีนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นสีดำด้านนะนะครับอ่านี่ครับตัวนี้เบ้ามือจับนะครับมี smart keyless นะครับล็อกรถใครล็อกรถที่เบ้ามือจับได้เลยเบ้ามือจับเนี่ยเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับคิ้วล้อด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ฝาถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้นะครับจุได้แปดสิบลิตรชนิดน้ำมันเป็นดีเซลนะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันเลยนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนมีการตกแต่งภายในด้วยนะครับอ่าเปิดเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เรามีไฟ Ambient Light มาให้นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะต้องบอกก่อนเดิมๆแล้วนะครับจะมีอยู่ในรุ่น Titanium Plus ขึ้นไปนะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสามารถทำเลือกสีได้ด้วยนะครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนสีผ่านมือถือของเรานะครับตัวสีมีให้เลือกถึง หนึ่งพัน เฉดสีกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับนะครับเราก็เดินในในส่วนของคอนโซลด้านหน้าประตูด้านหน้าแล้วก็คู่หลังให้ด้วยนะครับสำหรับไฟ Ambient Light ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นในการตกแต่งนะครับนะถ้าลูกค้าชอบยังไงก็บอกอั๋นได้เลยเนาะภายในของคันนี้นะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึงเจ็ดลูกด้วยกันนะครับตัวนี้เลยเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับนี่ครับตัวนี้ปรับโหมดการขับขี่ก็ได้ด้วยนะครับหน้าจอขนาดใหญ่สิบสองนิ้วแบบนี้เลยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งของตัวรถได้ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะครับที่วางแก้วคู่หน้ามีมาให้ที่วางแก้วคอนโซลตรงกลางก็มีมาให้นะครับได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ครับตัวหลังของเรานะครับเบาะแถวที่สองของเรานะครับก็สามารถพับให้เรียบได้นะครับเพื่อวางของแถวที่สามก็สามารถพับได้เหมือนกันแอร์ตอนหลังแถวที่สองและแถวที่สามก็มีเดี๋ยวเรามาดูไฟ Ambient Light กันนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับตัวนี้ก็ยังไม่มีในส่วนของซันรูฟนะครับต้องรุ่น Titanium Plus ขึ้นไปนะถึงจะมีในส่วนของตัวซันรูฟให้แต่ต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะครับได้เทียบเท่าตัวท็อปเลยตัวท็อปมีเทคโนโลยีอะไรคันนี้เราก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นแบบ Sport Edition นะครับตัวนี้นะครับฝาด้านท้ายคันนี้นะครับเรามีการเพิ่มเติมในส่วนของอ่าไฟไฟด้านท้ายที่เป็นคำว่า Everest นะครับตัวนี้เวลาเราถอยนะครับหรือเหยียบเบรกก็จะมีในส่วนของไฟขึ้นให้เนาะเดี๋ยวอันสาธิตให้ดูนะครับตัวนี้แต่ปัจจุบันเราไม่ได้ทำเป็นแบบไฟสีขาวที่ on ติดตลอดเวลาเนาะเพราะตัวนี้ก็อาจจะผิดกฎหมายเนาะถ้าแบบว่าติดตลอดเวลานะครับอ่านะครับนี่ครับตัวนี้ครับไฟท้ายก็ได้แบบ แอล อี ดี Signature มาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามาให้นะครับเซตไลท์ฟ้ามีมาให้ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้คันนี้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของครีบฉลามด้วยนะตัวนี้นะครับเราครอบทับครีบฉลามเดิมเข้าไปนะครับนี่ครับตามที่ลูกค้า request เลยในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะสี่ตำแหน่งนะครับอ่าเดี๋ยวอันเปิดในส่วนของฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้ตัวนี้มีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยปรับระดับความสูงต่ำเวลาเปิดได้ด้วยนี่ครับด้านท้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยกระเป๋าเดินทางวางได้หลายใบเลยนะครับแต่ถ้าเรานั่งนะครับมีนั่งหลายท่านนะครับแถวที่สามเราสามารถนะครับอ่าดึงขึ้นมานะครับเพื่อเอาไว้นั่งได้ด้วยนะครับตัวนี้แต่ต้องบอกก่อนแถวที่สามยังเป็นไฟอ่ายังเป็น manual อยู่ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ อ่านะครับนี่ครับตัวนี้ก็อ่าเดี๋ยวอันพาดูทั้งฝั่ง อ่าจุดต่อมาเลยอ่าที่ลืมไปนะครับ ตัวนี้เรามีการติดในส่วนของอ่าครอบท่อนะครับของ HKS ลายคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับถ้าลูกค้าสนใจชอบก็แจ้งบอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกสำหรับอ่า Everest Sport ของเรานะครับ scuff plate กันรอยที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับทั้ง สี่ จุดนะครับ ตัวสตาร์ทรถของเราก็เป็นแบบ push start แล้วนะครับกุญแจก็เป็นแบบ immobilizer ป้องกันการโจรกรรมด้วยพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมปุ่ม multifunction ครบถ้วนเลยนะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control แอล ไอ เอ็ม ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนแจ้งเตือนเมื่อออกนอกถนนนะครับ เรียกว่าครบครันกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Everest Sport Special Edition นะครับ ก็ตอนนี้เรามีจัดจำหน่าย สอง สีด้วยกันนะครับ สีขาวมุกและก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ การออกรถ เจ็ด ที่นั่ง รถครอบครัวนั่นเองนะครับ เอส ยู วี ของ Ford เรานะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าตกแต่งหล่อไม่แพ้ค่ายไหนเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับในการออกรถก็ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับ มีบริการนะครับ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเก็บเอกสารถึงที่บ้าน มีบริการนำรถแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝาก เจ็ด ที่นั่งนะครับ Everest Sport Special Edition ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ